สร้างกันอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะคุณผู้ชมฐานสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยพอมีการทลายหนักๆในโซนของปอยเปตตอนนี้ก็เหมือนย้ายมาที่ใหม่ที่บริเวณโอเสม็ดแล้วทีเนี้ยจุดเนี้ยมันใกล้กับช่องจอมของสุรินทร์คนที่สุรินทร์เองเขาก็มีความกังวลว่าเนี่ยพออยู่ห่างกันไม่มากอ่ะเดี๋ยวก็จะมีคนถูกหลอกไปทำงานที่นู่นก็มีการฝากเตือนนะคะว่าพอไปเนี่ยก็เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นหลายคนถูกทรมานค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ภาพจากการก่อสร้างอาคารด้านหลังคาสิโน ก็ต้องบอกว่าไม่เคยหยุดก่อสร้างเลยตั้งแต่มีการปะทะก็ไม่หยุด
ค่ะ
จนถึงตอนนี้เห็นหลายอาคารเขาบอกเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญไอ้ตรงจุดที่ก่อสร้างเนี่ยมันอยู่ห่างจากชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์แค่ประมาณสัก500 เมตรเองมั้ง
500 เมตรคือมันใกล้มากไม่ถึงกิโลอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้อาคารเหล่านี้เป็นทั้งกาสิโนเป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งสแกมเมอร์มีอดีตพนักงานในกาสิโนโอเสม็ดยืนยันนะว่าฐานสแกมเมอร์ที่นี่เนี่ยจริงๆมีมานานแล้วและปัจจุบันก็ยังมีแก๊งสแกมเมอร์ทำงานอยู่เยอะมากส่วนใหญ่ย้ายมาจากฝั่งปอยเปตแล้วก็มาซุกตัวอยู่ตรงนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามโอเสม็ดรู้จักกันก็คือ
คือใกล้มากอ่ะ
Royal Hill แล้วจุดนี้มีสแกมเมอร์คนไทยรวมอยู่ด้วยนะคะ เอาตกลงเมตรเหรอ
กำลังสร้างตึกใหม่หลายชั้นมากเลยเยอะมากเลยอยู่ในนั้นมันมีทั้งโอเสม็ดและโรเยน มันเป็นอาณาจักรของพวกสแกมเมอร์ทั้งนั้นของคนจีนทั้งนั้นเลยมีพ่อปีตะโกนพูดว่าเป็นคนจีนเราก็ไม่รู้คนจีนมันเยอะเหลือเกินคือคนในนี้เขารู้แต่พวกข่าวไม่ค่อยมีเงียบกันเพราะมันอยู่ฝั่งอันนี้ช่วงที่ปอยเปตเขาไปปิดช่วงนู้นก็ยังไหลมาทางนี้มาแทบจะตลอดคืนเลยมีทั้งรถทัวร์รถเก๋งวิ่งทั้งคืนเลยมีทั้งไปและมา แต่มาเยอะมาก
อดีตพนักงานคนนี้บอกด้วยนะคะว่าพอเห็นการก่อสร้างอาคารดังกล่าวเนี่ยก็กังวลแล้วเป็นห่วงคนไทยมากเลยกลัวว่าเดี๋ยวคนไทยจะถูกหลอกชักชวนไปทำงานแต่ก็อยากเตือนอย่าไปเชื่อเพราะหลายคนเข้าไปอยู่ในวงการนี้นะไม่มีใครอยู่รอดปลอดภัยดีถ้าทำประโยชน์ให้กับเขาไม่ได้เอาพูดง่ายๆเขาก็ส่งกลับ
คือถ้าหมดประโยชน์เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวได้เลย
อยากจะบอกคนไทยนะฮะอย่าหลงเชื่อ มันหลอกมันเอาไปตีมันเอาไปตี มันเอาไฟฟ้าช็อตมันกักขังยิ่งกว่านักโทษอีก ยิ่งกว่าคุกในไทยอีกมันโหดร้ายมากพวกเนี้ย ว่าจะให้เงินเท่านู้นเท่านี้ไม่จริงมันโกหก มันไปมันก็ยึดหมดอยากให้เขาไปจัดการไปช่วยคนที่เขาถูกหลอกมาน่าสงสารเขามากเลย แล้วมีคนตายเรื่อยเลยนะเอาไปโยนทิ้ง
ตอนแรกๆก็สงสารอยู่หรอก นะเวลาพูดอะไรก็เยื่อโดนหลอกไป หลังๆมันก็จะมีคนบางจำพวกที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาไปแล้วเขาจะไปทรมานเขาจะไปช็อตไฟฟ้าไปถึงก็จะยึดพาสปอร์ตท่านยึดเอกสารท่านหมดยึดแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็ยึดเสร็จแล้วให้ท่านนั่งอยู่ในคอกจำคำที่จะโทรมาหลอกคนไทย
ค่ะ
ถ้าทำได้ก็ทำไปทำไม่ได้ก็จับโยนลงมาจากชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้ลงมาตายข้างล่างเป็นข่าว แล้วถามว่ามีคนยังอยากไปอยู่ไหมมี มันน่าแปลกใจเหมือนกันนะคุณเหมือนฝัน
ใช่ค่ะ
แล้วจะมารับบทเหยื่อทำให้ตอนหลังๆเนี่ยถ้าบอกว่าสงสารเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าเริ่มเมื่อไหร่พาท่านเดินลอดข้ามป่าข้ามทุ่งหญ้าข้ามนาน่ะไม่ใช่แล้ว นะจะบอกโดนหลอกก็ อย่าเอาความโลภเป็นที่ตั้ง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ